สวัสดีรอบเช้าค่ะเพื่อนๆ ต้มถั่วเขียวไว้ แล้วก็มาตามหาขิงค่ะ เอาขิงฝากไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาฝากไว้กับดินเนี่ย กับทรายอะค่ะ เขาจะเน่าไปบ้างก็เรื่องของเขา <laughs> ที่เหลือก็เราก็ใช้ได้ นี่ค่ะ จะไปใส่ต้มถั่วเขียวค่ะ นี่ก็ต้นมัลเบอรี่โดนตัดไป ออกใหม่ <laughs> เดี๋ยวจะย้ายให้เขา สิ่งไหนที่ไม่ชอบก็จะย้ายให้ <coughs> เริ่มแล้วค่ะ วันนี้เริ่มเช้าหน่อย ของมาพร้อมอยู่ตรงนี้แหละ ไล่ยุง เดี๋ยวจะมาถอนหญ้าแล้วค่ะ ต้องเอาถ่านมาเติม <laughs> อุ๊ อาวุธยังอยู่ในสวน อาวุธยังอยู่ในสวนอยู่เลย <laughs> หลักฐาน <laughs> วันนี้จะร้อนหรือเปล่าเนาะ <laughs> จะร้อนจะหนาวจะฝนก็ช่างเขา เมื่อวานพ่อแม่น้องพิมพ์มาช่วย มากวาดเก็บสวน <laughs> อุ๊ <laughs> รอไปทิ้ง เดือดแล้วค่ะ นะคะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มถั่ว ต้มถั่วเขียว <laughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม ภุมมะเทวานัง นะมามิหัง อิติ สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ชัยมังคลัง ขมามิหัง สวาหะ สวาโหม นะโมเม พระภูมิเทวานัง ธูปะทีปะจะปุปผัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สะปะริวารัง อุทกัง วรัง อาชัญชันตุ ปริภุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิ อัมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ สาธุ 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 รุกขเทวดา พระภูมิเจ้าตี้ เทวดาอารักษ์ ปู่ย่าตายาย อี่ป้ออี่แม่อุ๊ย ปกปักรักษาตี้บ้านตี้จองแห่งนี้ ขอจ้วยปกปักรักษาลูกหลานบ้านจอง ลูกปี้เขียว ลูกปี้คำ ลูกข้าเจ้าออนสิริ ลูกเอื้อง ลูกแก้ว ลูกดา ลูกน้องนี พร้อมทั้งเด็กๆ ที่มาเรียนพิเศษกับน้องพิมพ์ ขอหื้ออยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอหื้อลูกหลานตั้งใจ๋ศึกษาเล่าเรียน จบออกมาก็ขอหื้อได้ก๋านได้งานตี้ดีทำ ขอหื้อฮิมาก๊าขึ้น คิดทำก๋านสิ่งใดก็ขอหื้อประสบความสำเร็จ เงินทองได้มาก็ขอหื้อเหลือกิ๋นเหลือใจ๊เน่อ ไปตางใดก็ขอหื้อเปิ้นฮักเปิ้นชอบ สาธุ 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 เรื่องโชคก็ต้องแสวง เรื่องลาภก็ต้องลงมือทำเนาะ <laughs> วันนี้อากาศคงไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เนาะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ <laughs> วันนี้ชีวิตก็จะเริ่มเช้าหน่อย